สวัสดีครับพี่น้องไทยสกลนคร ต้มแซ่บอีกแล้วครับ ปลานิล ปลานิลเขื่อนครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนเนี่ย แม่เฒ่าไปยกสะดุ้งกับพ่อเฒ่า ได้บักหลายครับ เต็มกะละมังหนึ่งครับเนี่ย สดๆ ครับ สดๆ บ่ตายครับ ต้มแซ่บปลานิลนะครับ ปลาเขื่อนน้ำอูนครับ ไปยกสะดุ้งมาครับนี่ ได้มาแล้วครับมื้อนี้ หลังจากบ่ได้มาหลายมื้อครับ นี่ได้มาละ ฝนตกครับเมื่อคืนนี่ มื้อนี้ก็เลยได้หลายครับ ปลานิล ปลาธรรมชาติครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเมนูต้มนะครับ ต้มครับ ต้ม หมดเลยจ้ะ นี่ครับ ต้ม น้ำฮ้อนๆ เดือดๆ ครับพี่น้อง ต้มแซ่บครับ ต้มแซ่บ ต้มอีสานบ้านเฮาครับ เบิ่งนะพี่น้อง เดี๋ยวตกตัวปลาให้เบิ่งนะครับ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ต้มแล้วครับ สดเลยครับ สดฮ้อนๆ นะครับ ไหนพี่น้อง เดือดๆ ครับ เดือดๆ เดือดๆ อื้อหือ ขอจบคลิปแค่นี้เด้อครับ มื้อนี้กินก่อนครับ